สวัสดีค่ะ เช้านี้มาทาน ไข่กับปลาทูทอดด้วยกันเด้อ กินไข่ต้มเลยค่ะ ไข่ต้ม กับปลาทูทอด ปลาทูทอด ก็คือกินอย่างพี่น้องเลย ไข่ต้มนี่ล่ะ ไดเอทจักหน่อยก่อนมันอ้วนพูดละ ปลาทูอันแม่กลองนี่นะคะแซ่บเด้ แต่บ่มีแป้งเด้อบ่กินข้าวเนี่ย กินแต่กับ อุ้ย ไข่ไข่ อืม อืม <coughs> ไข่ติดคอ <coughs> นี่ผู้ใดกินข้าวเลยละไปข้าวเช้านะจ้า มันจะมากินไข่ต้มกับไข่เด้อ ไข่ต้มกับปลาทู ไข่ต้มกับปลาทูนะคะ กินง่ายๆเนาะ ก็สิกินหยังตื่นเช้ามาน่ะเบื่อ ปลาทูนี่เถอะ ทอดปลาทูแซ่บเด้อ แซ่บ กินไข่ต้มกับปลาทูทอด อืมอืม อืม มาจ้ามาเด้อมากิน กินแบบง่ายๆ อืม น้ำน่าไป ขวด เดี๋ยวค่ะคำสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้ สิอิ่มเลยบัดนี้พี่น้อง อืม ไข่สองหน่วย ปลาทูตัวหนึ่ง อืม อืม ต้มไก่มาสี่หน่วย นี่ไง กินหัวปลาทูเนาะ ก็ เนี่ย ทอดมาจากบ้านนะคะ ไข่ก็ต้มมาจากบ้านจ้ะ ไม่ได้ซื้อมาเนาะ ทำเองกินเอง ทำเองกินเอง แซ่บเองจ้า ภาษาต้มไข่เนาะ ต้มไข่ทอดปลาทู เอาค่ะ อิ่มแล้วได้อบัดนี้คลิปหน้าเจอกันได้จ้า สวัสดีค่ะ